เด็กชายคนนี้เป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อม เขาขยับได้เพียงแค่ศีรษะนิดหน่อย พ่อถามว่าลูกอยากได้อะไรไหม เด็กชายมองไปที่ผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังออกกำลังกายอยู่ไกลๆ พ่อเข้าใจว่าลูกชายคงอยากออกกำลังกายเหมือนกัน เขาจึงให้สัญญากับตัวเองว่า ไม่ว่าลูกอยากทำอะไร เขาจะทำให้ได้ ทุกวันพ่อเริ่มออกกำลังกาย ออกวิ่ง และเข้าร่วมมาราธอน จนวันหนึ่งเขาเอาลูกชาย ขึ้นนั่งรถเข็นแล้วพาไปร่วมแข่งวิ่งด้วย พ่อเข็นไปหลายกิโลเมตร โดยไม่รู้เลยว่าถุงพลาสติกติดอยู่ที่ปากลูกชาย จนหายใจไม่ออก โชคดีที่พ่อเห็นทัน แต่หลังจากนั้นไม่นาน พ่อหมดแรงจนหมดสติล้มที่ทางลาด รถเข็นของลูกชายไหลลงไปเอง พ่อถูกส่งโรงพยาบาล หมอใส่หน้ากากออกซิเจนให้ พ่อไม่สามารถพูดอะไรได้ ส่วนลูกชายกลับตกไปอยู่ในหลุมข้างถนน ทั้งคืนเขาตะโกนเรียกพ่อแต่ไม่มีใครได้ยิน จนเย็นวันถัดมา ผู้คนถึงเจอเขาแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล เมื่อข่าวนี้ออกไปทำให้เพื่อนๆรีบมาหาเขา ทุกคนรู้แล้วว่าเขาเหลือเวลาไม่มาก และคิดว่าจะพาเขาไปดูทะเลเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้นเพื่อนๆมารับเขาที่โรงพยาบาล พาไปทั้งรถเข็น ระหว่างทางตำรวจเรียกตรวจ พวกเขาเข้าใจว่าตำรวจทักทาย ตำรวจจึงเรียกให้จอดรถ และบอกว่าซ้อนสามไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย เพื่อนๆจึงผูกเก้าอี้รถเข็นไว้ท้ายรถ แต่สุดท้ายก็โดนเรียกอีกครั้ง เมื่อเล่าเรื่องทั้งหมดตำรวจรู้สึกซึ้งใจ จึงขับรถพาไปส่งถึงชายหาดด้วยตัวเอง ในที่สุดก็มาถึงทะเล แต่ชายหาดเต็มไปด้วยขยะ เพื่อนคนหนึ่งผลักรถเข็นแรงเกินไป จนเสียการทรงตัว และเด็กชายหล่นลงมา เพื่อนพยายามอุ้มแต่ก็ล้มตาม สุดท้ายต้องช่วยกันลากเขาไปบนผืนทราย เขาเจ็บมากแต่ก็ไม่ปริปากบ่น พวกเขาอุ้มเด็กชายลงทะเล แต่เขาหล่นจนเกือบจมน้ำตาย สุดท้ายต้องรีบพากลับโรงพยาบาล เพื่อนๆถามว่ามีความปรารถนาอะไรสุดท้ายไหม เขาตอบว่าอยากมีแฟน พวกเขาจึงออกตามหาผู้หญิงให้ แต่เมื่อไปขอเพื่อนร่วมชั้นให้เป็นแฟนเพียงวันเดียว กลับโดนตบหน้า ถามอีกคนก็โดนเหมือนกัน หน้าของพวกเขาบวมช้ำเต็มไปหมด จนในที่สุดพวกเขาไปเจอสาวในร้านเสริมสวย เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ผู้หญิงคนนั้นใจอ่อน และยอมไปโรงพยาบาล เพื่อนเพื่อนช่วยกันแต่งตัวให้เขา โกนหนวดใส่เสื้อผ้าใหม่ สาวคนนั้นเข้าไปอยู่กับเขาในห้อง ส่วนเพื่อนรออยู่ข้างนอก สามชั่วโมงต่อมาหญิงสาวออกมา เพื่อนเพื่อนวิ่งเข้าไปหาเขา หัวเราะและแสดงความยินดี สามวันต่อมาเด็กชายก็จากไป ในงานศพเพื่อนเพื่อนมารวมตัวกัน และพ่อของเด็กชายก็มอบรูปให้ทุกคน ด้านหน้าเป็นรูปถ่ายกลุ่ม ด้านหลังมีข้อความว่า หวังว่าพวกนายทุกคนจะเป็นคนที่ดี ข้อความนี้เด็กชายเป็นคนเขียนเอง โดยใช้ปากคาบปากกาขึ้นมาเขียน